เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อย มาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อย ก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่ เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับ พอลุกปับชีเริ่มมาอ่อย พอสะพานทำหน้าละห้อย แต่ในใจจ้องจะมาสอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้าน งั้นต้องระวัง งั้นต้องระวัง เตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่าน ใช้มาตรการ ใช้มาตรการ ใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้จีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ ถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสีย
มาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาแพ็กนี้มันเริ่มเจอบ่อยขอประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนต้องจะเอาสร้อยและถึงจะขอทั้งที่หอยอยู่ เที่ยวในผับขอลูกปักที่เริ่มละอ่อยขอสะพานกันหน้าละห้อยแต่ในใจต้องจะมาซอยเอาแฟนฉันไปที่ซอยที่บ้าน งั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเตรียมตัวระวังตัวเช็คฟังดังใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ จากดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ที่สถานหากยังตามมารังควานให้จัดการตบหน้ากลับไปจากดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ เสียของรักต้องรีบผ่อนไม่ให้หนักแวววาง ถ้าอยากจะได้ไม่ต้องเสียหลักการทายกันต้องตัวแล้วไม่ต้องกลัว พวกดาวยั่วยั่วแฟนเข้าบ้านอย่าไปผ่านต้องจัดให้นะ เตือนให้ทราบกันหน่อยมาแพ็กนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่ซอยเจอบางคนชอบเอาสร้อยและจึงจะขอทั้งที่หอยอยู่ แบบที่เที่ยวในผับขอลูกปับสีเริ่มละหอยขอสะพานกันหน้าละห้อยแต่ในใจเริ่มจะมาซอยเอาแฟนฉันไปที่ซอยที่บ้าน งั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่านใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ จากดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ที่สถานหากยังตามมารังควานให้จัดการตบหน้ากลับไปจากดาวยั่วให้รีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าจะเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เต้นไปเต้นไป
ไม่อยากเสียความรักต้องรีบทนใจมันไม่เป็นหนักระแวงระวังหัวอกหัวใจความรักระวังไม่ต้องเสียหลักแฟนผู้ชายก็ต้องยอมไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักพวกดาวยั่วยั่วแฟนชาวบ้านอย่าไปพาต้องการให้นาน เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันสงานให้ทีสักครั้งหากยังตามมารังควานให้จัดการตอบหน้ากลับไปเจอดาวยั่วให้รีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกินไปหากเราเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ทีสักครั้งหากยังตามมารังควานให้จัดการตอบหน้ากลับไปเจอดาวยั่วให้รีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกินไปหากเราเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
การแสดงจากสทท.จันทบุรีครับ อันนี้น้องกิฟต์นะฮะผู้ประกาศด้วยผู้ดำเนินรายการด้วยนะครับ อันนี้น้องแววอยู่งานบริหารรายการนะครับ อันนี้น้องโด้นะครับผู้ดำเนินรายการนะครับ ดำเนินรายการมาอาจจะไม่ดังเท่าพรุ่งนี้ที่จะออก
มาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อย
ใน Facebook นะฮะ
ก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อย
อันนี้เรา ซุ่มซ้อมมานะครับ
บางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลุกปับชีเริ่มละอ่อย
คันหู อะไรนะ
พอสะพานทำหน้าละห้อยแต่ในใจจ้องจะมาสอยเอาแฟน
ซ้อมมาเพลงเดียว
มันอยู่ที่เงินอยู่ที่เงิน
ฉันไปซุกซอยที่บ้าน
อ๋อมาอยู่ที่เงินนะอ้าวใครอยากจะให้ทิปนะ
ระวัง เตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่าน ใช้มาตรการใช้